เป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ผัดไทยกุ้งสดค่ะ ร้านอาหารเอเชียต้องมาที่นี่นะคะแซงออกุสตินนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นครัวแบบเปิดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ ก็จะพาเดินดูรอบๆเลยนะคะว่าบริเวณร้านอาหารจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นชั้นสองนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้งเบียร์ด้วยนะคะ เบียร์ เบียร์สด เบียร์เป็นขวด แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีที่นั่งสำหรับเด็กด้วยนะคะ มีไวน์ด้วยนะ เบียร์ก็มีโปรโมชั่นด้วยจ้า ตรงนี้เลยบรรยากาศน่านั่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันหรือบ่ายๆก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแบบเป็นเซตก็มีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะดู มีหลากหลายนะคะ มีเมนูอาหารไทยแต่จะเป็นแนวแบบฟิวชั่นหน่อยนะคะ ส่วนรสชาตินะคะก็จะเหมือนในโรงแรมแบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ โรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยเลย คือแบบอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้เชฟออกมารับออเดอร์เองเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันเป็นเวลาพักของพนักงานทุกคนนะคะ แต่เราเข้าไปเชฟเขาก็ยังทำอาหารให้เราอายิ้มแชะๆสักหน่อยนะคะ ลองกล้องเทสกล้องนะคะ แบบ เก้าสิบองศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่นะคะ ไม่มั่นใจนะ เราลองเลื่อนกล้องดู แล้วส่วนนี้น้ำโค้กจ้า รีบกินแบบเปิดต่อมรับรสค่ะ แบบสดชื่นสดชื่น ว้าว แบบนี้เลยจ้า นี่แหละที่สิ่งที่ถูกใจที่สุด อื้อหือ ส่วนนี้มาก่อนเลยนะคะ ข้าวผัดปูคือรสชาติแบบหอมเลิศมาก อันนี้ก็จะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ ปูก็จะแบบทอดกรอบนะ อร่อยมากๆ อันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ รสชาติแบบมันจะออกแบบมีความไม่จัดจ้านมากกลมกล่อม แล้วก็มีเผ็ดเล็กๆอยู่อยู่ในจานแล้ว คือดีมากค่ะ อือหือ ปังๆ ชิมไปเลยจ้า ที่สุดเลยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ แล้วก็จะมี after tea ให้เราด้วย โอเค บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ไว้ติดตามเราอีกนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย